สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนองานประวัติศาสตร์ หนึ่ง เอส สอง ซี ในหัวข้อเรื่อง อักษรแรกของโลกคืออักษรใด
จากที่เราไปศึกษามานะคะทำให้รู้ว่าอักษรแรกของโลกคืออักษรคูนิฟอร์มหรือว่าอักษรรูปลิ่ม หนึ่ง เอส นะคะ Sourcing เราแบ่งหลักฐานเป็นหลักฐานปฐมภูมิและหลักฐานทุติยภูมิ หลักฐานปฐมภูมิ รูปภาพดินเหนียว อักษรคูนิฟอร์ม ภาพอักษรคูนิฟอร์ม เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานทุติยภูมิ เว็บวิกิพีเดีย เป็นลายลักษณ์อักษร C ที่หนึ่ง Corroboration การวิพากษ์หลักฐานภายนอก และการวิพากษ์หลักฐานภายใน การวิพากษ์หลักฐานภายนอก เราวิพากษ์จากแผ่นจารึกดินเหนียว ผู้แต่งวิริยามาศวรรณา วันที่เผยแพร่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขนาดแผ่นดินเหนียว ยาวประมาณ หก นิ้ว กว้างประมาณ สาม นิ้ว หนาประมาณ หนึ่ง นิ้ว การวิพากษ์หลักฐานภายใน เชื่อว่าเขียนขึ้นด้วยก้านอ้อ หรือไม้ที่ตัดปลายเป็นเหลี่ยม แล้วกดลงไปบนแผ่นดินเหนียวที่อ่อนตัว จากนั้นก็นำไปเผาหรือตากแดดให้แห้ง เนื้อหาเป็นสัญลักษณ์แบ่งเป็นกลุ่มๆแทนความคิด คำและวัตถุ ต่อมาได้มีการปรับให้ละเอียดขึ้น โดยมีสัญลักษณ์แทนความหมายต่างๆ เพิ่มขึ้นอีกมากมาย แต่วิธีการเขียนไม่เอื้ออำนวยต่อการจดบันทึก หรือการเขียนที่มีขนาดยาวๆ เพราะแผ่นดินเหนียวแผ่นหนึ่งๆ เขียนข้อความได้ไม่มากนัก เนื้อเรื่องส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระหรือนักบวช ซึ่งเกี่ยวข้องกับศาสนา ซึ่งเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่ของเทพเจ้าที่ตนนับถือ C ที่สอง Contact Tracing อักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรรูปลิ่ม เป็นอักษรที่เก่าแก่ที่สุดในโลกอีกชนิดหนึ่ง มีกำเนิดขึ้นราวๆประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปีก่อนคริสต์ศักราช และเชื่อว่าชาวสุเมเรียนเป็นชาติแรกที่คิดอักษรนี้ขึ้นใช้ ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นอักษรคูนิฟอร์มนั้น จะปรากฏเป็นรูปอักษรภาพและกลายมาเป็นอักษรแทนความคิด อักษรคูนิฟอร์มในระยะแรกจะเขียนลงแผ่นดินเหนียว และเขียนในแนวตั้ง โดยนำแผ่นดินเหนียวชื้นๆ มากดให้เป็นรูปลิ่ม เป็นตัวอักษรต่างๆ และนำไปตากแดดหรือเผาไฟให้แห้ง เพื่อให้สามารถเก็บไว้ได้นานๆ แต่เนื่องจากใช้วัสดุกดลงไปบนแผ่นดินเหนียว บางครั้งก็ได้ตัวอักษรที่ไม่ชัดเจน กล่าวคือถ้ากดลงแรงตัวอักษรจะลึก หนา เส้นยาว แต่ถ้ากดลงเบาตัวอักษรจะเล็ก ตื้น เส้นสั้น และไม่มีเส้นโค้ง ประกอบกับแผ่นดินเหนียวไม่คงทนถาวร แตกหักง่าย จึงไม่นิยมใช้ แต่หันไปใช้วัสดุอื่นแทน เช่น หิน เหล็ก แก้ว วัสดุที่ใช้จารึก หรือเขียนใช้ของแข็งมีคม อาจเป็นเหล็กแหลมเจาะลงไปเพื่อให้สามารถเห็นได้ชัด จากวิธีการดังกล่าวจึงเรียกอักษรชนิดนี้ตามลักษณะที่ทำหรือเครื่องขีดว่าอักษรรูปลิ่ม อักษรชนิดนี้เท่าที่พบมีตัวอักษรอยู่ถึง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตัว